กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องยินดีเข้าช่องนัท Channel อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ นี่มื้อนี้จะพาพี่น้องมากิน ก้อยกุ้งพี่น้องนี่ ของแกงก็จะมี แตงมีผักอีเลิศเนาะมีถั่วกาดขาวพี่น้องแล้วก็ ผักสะเดานำพี่น้องเนี่ยสะเดานำ แล้วก็ผักชีเนาะมะเขือพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เนาะ กดติดตามช่องเฮานำพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาแนะนำพี่น้องเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีเข้าช่องนัท Channel อีกเช่นเคย มื้อนี้จะพาพี่พน้องมากินก้อยกุ้งเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมา นี่ ของแกงมันจะมีถั่วเนาะมีผักอีเลิศมีแตงมีเขือนำมี ยอด ผักกระเดานำพี่น้องขมๆเลย มาพี่น้องมากับผักชีนำ กับข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าโอ้มาพี่น้องมา โอ้ข้าวเหนียว นะ ก้อยกุ้งพี่น้อง ทาง แกงหน่อย ขาว โอ้บ่คมอ่ะของเขา เข้าทาพี่น้อง ผัดขาว ผักอยู่เด้ โอ้ ເຫຼືອບັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຈະໄດ້ກະ ຄລິບນີ້ກະຈະໄດ້ກະຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ. ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ເຮົານຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງເຮົາໄດ້ທຳຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.